งูนะคะ เจอแต่ขี้งูค่ะ ทิ้งไว้ในช่องแอร์หนึ่งก้อน ช่างละเอียดมากเลยนะคะ นี่ ช่างก็เลยสันนิษฐานว่างูเนี่ยน่าจะเลื้อยมาเพื่อจะกินหนู เพราะว่าไปดูมันมีสายไฟที่ถูกหนูกัด อาจจะเป็นไปได้ว่ามันเลื้อยหนูก็เลยเลื้อยตามเข้ามาแล้วออกไม่ได้ ช่างบอกว่าอาจจะออกไประหว่างที่ขับรถจากจุดเกิดเหตุมาที่ อืม ค่ะ อืม เออ มันมีหนู
แล้วแล้วมันทำไมถึงรอดมา
ใช่เห็นมันตะโกน ใช่ ใช่ อืม วิ่งตามกลิ่นหนูมา แล้วก็ติดค้างอยู่ในนี้ ก็ถ้าเจอแบบนี้สติสำคัญที่สุดนะคะ เจ้าตัวก็มีสติแล้วค่ะ ขับรถเข้าข้างทาง แล้วก็รีบลงจากรถมาก่อน เรียกคนมาช่วย
สวัสดีครับผู้ชมครับ นี่เลยครับผมได้ของรางวัลจากรายการ เรื่องนี้ต้องขยายนะครับ นี่ผมมีชื่อหนูด้วยนะฮะหนูได้รางวัลจากผ่านทางที่ส่งผ่านไลน์นะครับเขาบอกว่าได้รับกระเป๋ากระจูดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ โอ้ เฮ้ย โอ้โห เป็นกระเป๋า จักสาน นี่ไง ลายสวยมาก มีหูหิ้วด้วยนะฮะเนี่ยเออกระเป๋า นี่ หูหิ้วนะฮะนี่มีหูหิ้วด้วย ลายสวยมากนะฮะ เขามาจากกระกระจูดก็คือมาจาก กระจูดนิรมนนะครับอยู่อำเภอหมู่หนึ่งหมู่หนึ่ง ตำบลแกรงอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับขอบคุณด้วยนะเป็นของขึ้นชื่อของโอท็อปเลยนะฮะนี่เลย นี่ฮะขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณครับ